ช่อง เจ็ด HD ตาถึงประกาศดันนางเอกคนนี้เล่นละครหลังข่าวแล้ว เป็นอีกหนึ่งนางเอกอนาคตไกลคนล่าสุดของวงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับแอนน่ากลึค สาวสวยลูกครึ่งไทยเยอรมัน ที่ตอนนี้เข้าตาช่อง เจ็ด HD ถูกดันขึ้นให้เป็นนางเอกละครหลังข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังจะมีละครเรื่องรักในรอยลวง เป็นผลงานละครหลังข่าวเรื่องแรกของเธอสำหรับแอนน่ากลึค เคยผ่านการเล่นละครมาบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยร้อยไมล์และมีเรื่องสัจจะในชุมโจร ฝากแฟนๆติดตามรับชมละครเรื่องใหม่ของเธอด้วยนะคะ แอนน่ากลึคเกิดวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าสี่ศูนย์ ที่จังหวัดหนองคาย เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน ด้านการศึกษาจบระดับศึกษาปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจสาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้า และกำลังศึกษาระดับปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจ สาขาผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยหอการค้านั่นเองค่ะ